ท่านผู้ชมเรามาพบกันอีกช็อตนะคะ ก่อนหวยจะออกนะคะ ตอนนี้วันนี้ก็เห็นไหมคะ เนี่ยวันนี้ก็ วันที่สิบหกธันวาแล้วนะคะแปดโมงกว่านะคะอาพี่ช้างก็จะรีบลงนะคะ ลงเดี๋ยวเรามาดูวิ่งบนตัวเดียวนะคะอ่ะ เราก็มาอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ เมื่อกี้ถ่ายไปมันคลิปหลุดนะ ก็มาอธิบายให้ใหม่ใหม่นะคะ มาฝากอ่านคำเตือนสักนิดค่ะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ทำขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ คลิปไม่ยาวนะท่านผู้ชมพอดีมันถ่ายไปแล้วมัน รู้สึกไม่เรียบร้อยก็เลย มาถ่ายให้ใหม่นะคะ อ่าเป็นแบบนี้นะหลักแสนนะคะ หลักแสน แล้วก็เลขหน้าขอหนึ่งนะคะ อันนี้ นี่ยังไม่ไม่เคยลงให้ท่านผู้ชมนะคะ อ่า หนึ่งหนึ่งก็เป็นสองนะคะ อันนี้ก็บวกกันสามครั้งก็เป็นเจ็ดนะคะบวกสองก็เป็นเก้านะคะ ตัวเดียวนะ เข้าที่ตัวนี้อ่างวดงวดที่หนึ่งงวดแรกนะ มาดูงวดที่สองกันนะคะ งวดที่สองกัน นี่ก็จะเป็น สามสามก็เป็นหกนะคะเนี่ยบวกกันสามครั้ง ก็เป็นสามนะคะก็มาบวกหกก็เป็นเก้านะคะเห็นไหมคะ ก็เลขเก้าตัวนี้นะ ก็ มาเข้าตัวนี้ก็ถือว่าผ่านก็เช็คถูกเฉยๆนะคะ อ่าเข้าหลักร้อยเช่นกันนะสองงวดนะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนี้นะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดก็เป็นสี่ใช่ไหมคะสี่มาบวกหนึ่งบวกกันสามครั้งก็เป็นสามก็มาบวกสี่ก็เป็นเจ็ดนะเห็นไหมคะ อ่ะก็เข้านะเช็คถูกนะ อ่าส่วนงวดนี้นะส่วนงวดนี้เรามาดูกัน นี่เป็นแบบนี้นะคะ หลักแสนนะเลขหน้าข้อหนึ่งนะคะบวกกันหนึ่งหนึ่งก็เป็นสองนะคะ ส่วนนี้ หกบวกกันสามครั้งก็สิบแปดนะคะมาบวกสองก็เป็นศูนย์นะคะท่านผู้ชม พี่ช้างก็ เอาไปวิ่งอยู่นะคะ ตัวนี้นะ พี่ช้างเอาไปวิ่งตัวตัวนี้ด้วยนะคะ นี่พี่ช้างวิ่งบนล่างนะ อ่าไปใส่บนล่างด้วยก็แล้วแต่นะ เลขสามก็ไปใส่บนล่างด้วยก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมเพราะว่าข้างบนเขาก็ชนกัน ข้างล่างก็ชนกันเช่นกันนะคะ แล้วแต่ท่านนะ แต่อันนี้ก็ชนกันเยอะนะคะ มันไม่เกี่ยวกับความฝันหรือว่าเซนส์อะไรสักอย่างเลยนะคะอันนี้ก็ เอาเอาตามสูตรของเรานั่นแหละค่ะ เอามานะคะ ส่วนอันนี้พี่ช้างขออธิบายสักนิดหนึ่งนะคะ สองสูตรนี้งวดนี้เขาไม่ตรงกันนะคะ ที่ว่าสามตัวบนตรงนะคะ อ่าสามตัวบนตรงเขาไม่ตรงกันที่หลักร้อยนะคะ ส่วนงวดนี้หลักร้อยงวดนี้จะเป็นเลขเก้าเห็นไหมคะ แต่ว่าหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยเหมือนกันอยู่นะ อ่าส่วนตัวนี้ก็หลักสิบหลักหน่วยก็ยังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ชมลองเอาไปจับเป็นสองตัวบนบ้างนะคะ เอาไปกลับกันบ้างนะคะ แล้วก็จะมา บอกเพิ่มตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ก็อันนี้ก็ถ้าว่าเราไม่เอาสามตัวบนที่ช้างจับไว้ ก็เอาแค่นี้ไปลองไปเสี่ยงดูนะคะ ก็มีแค่น้อยชุดเองนะคะ ถ้าว่าอย่าเอาตัวที่สามตัวบนตรงนี้ก็พี่ช้าง เพิ่มตัวนี้มาหนึ่งตัวนะคะ ก็เช็คถูกตัวนี้หนึ่งตัวนะคะ ก็มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่นะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็มีสิบตัวนะคะสิบตัวนี้เขาก็ ไม่ได้กลับกลับกันแค่สามตัวสามตัวเองใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาเขาเขาเบิ้ลเนาะ อ่า มันก็มีแค่ไม่กี่ตัวนะคะ ถ้าสมมติว่าถ้าเราอยากกลับนะคะท่านผู้ชม ถ้าไม่กลับก็แล้วแต่นะ ก็ใส่ตรงๆประมาณนี้สิบตัวนะคะ อ่าก็ลองเสี่ยงดูน้อยๆนะคะท่านผู้ชม ลองเสี่ยงดูน้อยๆอ่ะประมาณนี้ อันนี้ก็บางท่านก็ไม่รู้ว่าได้เห็นหรือเปล่านะคะ ส่วนอันเด่นๆก็อยู่ข้างบนนี้นะคะท่านผู้ชมอยู่ข้างบนนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันตัวรองนิดหนึ่งชอบก็เอานะคะ ก็กลับน้อยๆนะคะ หาว่าไม่เอาก็เอาแค่นี้ก็พอก็แล้วแต่นะ แต่ความจริงอ่ะอ่านี่ชนเลขดับนะคะ นี่ชนนี่ชนนะคะ ชนกับเลขดับของเรานะคะ กับเลข เลขอะไรนะที่ชน เลขดับของเราจะมีเลขหกเลขสี่ เลขเก้าเลขแปดนะคะท่านผู้ชมมีสี่ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเด่นก็จะมีแค่หกตัวเองนะคะหกตัวก็มีตัวอะไรบ้าง จะมีตัว ตัวนี้นะท่านผู้ชมพี่ช้างให้ดูแป๊บนึง อ่า จะเหลือแค่หกตัวนะคะเหลือหกตัวถ้าว่าท่านใดถ้าสมมติว่าเขาดับเอาอยู่ทุก ทุกสูตรที่เราลงไปนั้นก็น่าจะเหลือแค่นี้นะน่าจะเหลือแค่นี้นะ เขาก็จะมาตรงกับในสูตรของเราที่ อันนี้ก็มีเช่นกันเห็นไหมคะ อืม ใช่ไหมคะ อ่าอันนี้ก็มีนี่ก็มีนี่ก็มีเห็นไหมคะ ถ้าว่าตัวนี้ก็มีนี่จะเป็นเลขศูนย์นะนี่ก็มีนี่มีนี่มีเห็นไหมคะ อ่าเขาก็มาตรงกันเป็นแบบนี้นะคะถ้า เฉพาะสูตรอันนี้นะคะ อ่าแต่ถ้าเป็นสูตรที่เราไปจับคู่ตรงนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาสูตรไหนนะก็เพาๆก็แล้วกันนะคะลองเสี่ยงดูเพาๆก็แล้วกันนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชม อ่าให้เฮงให้ถูกกันทุกๆท่านทุกๆคนที่ได้เห็นคลิปนี้กันนะคะขอให้ถูกกันงวดนี้เลยนะคะจะได้มีเงินเอ่อ เอ่อก่อนสิ้นปีนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกท่านทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ